ตัวเรานั้น ได้กลายเป็นราชา ราชาที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นคือ ของของเรา ใช่แล้ว เราเคย เป็นราชา
ได้โปรด ขอให้ชีวิตใหม่ของท่าน ส่องสว่าง ดูลูกสิเร
สีผมสีเดียวกับเธอเลย
ตาก็เหมือนกับคุณเปียบเลยละค่ะ
นั่นใครกัน นี่ที่ไหน
ยินดีที่ได้เจอนะอาเธอร์ตัวน้อย ฉันชื่อเรโนลส์ ป๊าป๊าเองนะพูดว่าป๊าป๊าดูสิ
ไม่รู้จัก
<laughs> โธ่ลูกยังพูดไม่ได้หรอก
ไม่รู้จัก เจ้าพวกนี้คือใครกัน
ป๊าป๊าเองนะอาเธอร์
มาม่าเองนะอาเธอร์
คนพวกนี้ บอกว่าเป็นพ่อและแม่ของเรา งั้นก็แปลว่า เรา นี่เรา กลับมาเกิดใหม่อย่างนั้นเหรอ ตอนที่1ท่านราชากลับชาติมาเกิด ในอดีต ตัวเราที่เคยชนะมานับครั้งไม่ถ้วนนั้น ตอนนี้กลับกลายเป็นทารกที่ไร้กำลัง
อ้าวเรือออกมาได้เลยนะจ๊ะโอ้ ทำได้ดีมากเลยจ้า
ทั้งอลิสและเรโนสต่างก็เลี้ยงดูเราอย่างดี พวกเขาคิดว่าเราคือลูกของเขา มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่พอใจหรือจะพูดว่ายังกลัวอยู่ก็ได้
อาเธอร์ ดูนี่ก่อนสิอลิส อาเธอร์เขาจะต้องรักฉันมากแน่ๆเลยละ
ก็แค่ทำตามสัญชาตญาณ ไม่สามารถควบคุมการขับถ่ายได้
ออกมาเยอะเลยนะจ๊ะเก่งมากเก่งมาก
ไม่มีอะไรที่เป็นไปดั่งที่ใจนึก
เอาล่ะเอาล่ะมาทำความสะอาดกันนะจ๊ะ
ร่างกายนี้ไม่ต่างจากคุกเลย ภาวนาให้ลืมตาตื่นไม่รู้กี่ครั้งแต่ความฝันประหลาดนี้ก็ไม่มีวันจบสิ้น และแล้ว เราก็ได้เห็นสิ่งที่ประหลาดยิ่งกว่าเดิมเข้า
อ๋อ ฮิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โถเอ้ยขอดูหน่อยสิคะ
โลกใบนี้ มีพลังที่เราอาจจะไม่รู้จักอยู่ด้วย ช่างน่าสนใจจริงๆ
อย่า
ป๊าป๊ากลับมาแล้วละจ้า
ปัญญาก็คืออาวุธ เราจะคอยเฝ้ามองรอบข้างต่อไป
กลับมาแล้วอาเธอร์อลิส อ๋อ โยแย่ละสิแบบนี้คงกอดต้อนรับกันไม่ได้แล้วสินะ
สังคมที่ทุกคนมีอาวุธเป็นของตัวเอง แค่นี้ก็อันตรายพอตัว จำเป็นจะต้องรีบหาพลังมาครอบครอง
ไม่เป็นไรแน่นะคะไม่ได้ไปนานด้วยแล้วนี่
ไม่มีปัญหาหรอกก็แค่งานเล็กๆเองด้วย
ดีแล้วล่ะค่ะ เอาล่ะเจอหน้าป๊าป๊าแล้วด้วยพวกเราไปนอนกันเถอะจ้า
แต่ละวันที่เต็มไปด้วยความไร้อิสระ แต่มีแค่เวลาแบบนี้ ที่ไม่แย่ เพราะเรา